สวัสดีครับ เหนื่อยยัง น่าจะเหนื่อยแล้วมั้งใช่ป่ะวันนี้วันเดินทางมา ก็ ฟังพระอาจารย์กิตหนึ่งรอบ แยกกลุ่มย่อยอีก เพิ่งทานข้าวเย็น ดูแล้วพวกเราต้องการเตียงนอนมากกว่า ใช่ป่ะ ดูออกไหมว่าเพลีย หรือดูไม่ออก นะไหนคนไหนรู้สึกเพลียยกมือขึ้นหน่อย เนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นพวกเราไม่ได้ต้องการฟังธรรมตอนนี้นะพวกเราต้องการนอน ทำไมดูใจเหี่ยว ไม่ต้องเหี่ยวหรอกในความจริงอ่ะ ผมว่านะเราฟังพระอาจารย์กิตรอบหนึ่งแล้วก็ได้สนทนาธรรมกับผู้ช่วยสอนตอนแยกกลุ่มอ่ะ จริงๆ ถือว่าพอสมควรแล้วนะสำหรับการฟัง เวลาช่วงเนี้ย ทำอะไรดี โปรแกรมมันก็เซตไว้แล้ว นะ มีแต่ว่า แยกย้ายไปเดินจงกรมแยกย้ายไปภาวนา หรือไม่ก็นั่งภาวนาอยู่ในห้องนี้สักแป๊บหนึ่งสักช่วงหนึ่งแล้วก็ เตียงใครเตียงมัน เตียงใครเตียงมันหมายถึงผมด้วย โลภไม่ได้นะ คล้ายๆ การเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เหมือน เลี้ยงสัตว์ที่แบบยัดอะไรเข้าไปตลอดเวลา ดูภาพรวมพวกเราอ่ะมันเพลียแล้ว ร่างกาย มีผลกับจิตใจมัน เรียนอะไรไม่ได้เยอะหรอกสำหรับเซสชั่นนี้ คือที่เรา ทำโปรแกรมมาแบบนี้ก็ นั่งเทียนทำงั้นแหละ แล้วก็ต้องมาดู หน้าตาผู้เรียนก่อนว่า รับได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่พรุ่งนี้เช้ามันจะมีธรรมยาตรานะมีเดินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาหัดรู้สึกตัวด้วยการรู้สึกร่างกายแป๊บหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละแยกย้าย ทุกคนมีร่างกายอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้ตอนฟังอ่ะ ร่างกายปรากฏสู่อยู่ในความรับรู้ไหม ไม่อยู่อ่ะ นะใจไหลมาฟังใช่ไหม แต่ตอนนี้ร่างกายปรากฏสู่ความรับรู้บางอย่าง คนไหนที่ร่างกายปรากฏสู่ความรับรู้ชัดมากนะ สังเกตดูได้ไหมว่าจิตจมลงไปที่ร่างกาย สังเกตได้ป่ะ ห้ามไม่ได้นะ วิธีเรียนน่ะ เราไม่ได้ห้ามอะไรเลย เพราะห้ามไม่ได้ยกเว้นห้ามผิดศีล ส่วนพฤติกรรมเนี่ยของใจเนี่ย เราจะเรียนรู้มันพอเราจะเรียนรู้มันคือเราไม่ได้ห้าม เพราะห้ามไม่ได้ด้วยบอกพวกคุณว่าห้ามจมลงไปในร่างกายอะไรเงี้ยพวกคุณทำได้ที่ไหน ใช่ไหมไม่มีใครทำได้ ห้ามมันไม่ได้หรอกถ้าแรงมันไม่พอมันก็จมลงไป เนี่ยยังแช่อยู่นะคนจำนวนมากเป็นไปได้ไหมรู้สึกได้ไหมยังแช่อยู่ในร่างกาย ไม่ต้องดึงออกมา มีหน้าที่รู้อย่างที่มันเป็นด้วยใจที่เป็นกลาง สังเกตไหมถ้ารู้อย่างที่มันเป็นน่ะ เราไม่วุ่นวายกับมัน อาการแช่ดูคล้ายๆว่าจะลดลงนะ ใครรู้สึกได้บ้างพยักหน้าหน่อย พรุ่งนี้เดินจงกรมมาทำอย่างนี้แหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในอิริยาบถนั่งแต่มันร่างกายเหมือนกันใช่ไหม ก็ใช้ร่างกายเดินกับใช้ร่างกายนั่งเพราะฉะนั้น concept เดียวกัน จิตรู้ลมได้ทีละอย่างใช่ไหมล่ะ ถ้ามันไม่รู้สมมุติบัญญัติหมายถึงว่าถ้ามันไม่หลงคิดอ่ะ หรือว่ามันไม่ไปรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ภายนอกซึ่งหลงไป มันก็รู้ร่างกายบ้างรู้จิตใจบ้าง แค่นั้นแหละ มีสภาวะธรรมอย่างหนึ่งถ้าจะพูดได้ครบคือรู้พระนิพพานแต่ว่า อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราแต่ว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่ฟังไว้ผมก็เรียนมาฟังมาผมก็มาพูดให้ครบ งั้นจิตรู้ลมทีละอย่างทีนี้ บางคนถนัดรู้ร่างกายบางคนถนัดรู้จิตใจ ขณะเมื่อใดก็ตามที่ ร่างกายหรือจิตใจเนี่ยยังอยู่ในความรับรู้ของเรานะขณะนั้นเรายังภาวนาอยู่ แต่ว่าการภาวนาของเราเนี่ยมันจะเป็นสมถะ แบบมันจะเป็น สมาธิแบบพักผ่อนหรือเป็นจิตที่ตั้งมั่น หรือว่าเป็นการเดินปัญญาด้วยอันนี้ ไม่เหมือนกันแล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่ มีร่างกายแล้วยังรู้สึกว่าร่างกายมีอยู่ นะได้คะแนนหนึ่งถูกไหมหรือว่ามีความรู้สึกทางใจ รู้สึกได้ ถึงพฤติกรรมของใจอะไรเงี้ยหรือถึงความรู้สึกต่างๆสุขทุกข์ดีชั่วของใจอันนั้นก็ได้คะแนนหนึ่ง เนี่ยแค่ฟังแค่นี้ก็ใกล้หลับแล้ว รู้สึกไหมว่า ทำไงดีสำหรับคนใกล้หลับมีสองทางเลือก ไปนอนถ้าจะเรียนต่อนะยืน ถ้าไม่มีคนยืนผมจะไปไหว้พระ อ้าวยืนแป๊บหนึ่งยืนแป๊บหนึ่ง เอ๊ะมีคนหันไปดูด้วยนะว่าคนข้างหน้าบางคนหันไปดูว่า มีคนยืนไหมเนี่ยถ้าไม่มีคนยืนจะได้ไปนอน รู้สึกไหมพอเปลี่ยนอิริยาบถอ่ะสดชื่นขึ้น รู้สึกได้ป่ะ เนี่ยพยักหน้าแล้วรู้สึก เวลาที่ คือเคยฟังที่หลวงพ่อเทศเรื่อยๆเรื่องคุณมาลีไหม ทำงานหนักตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย นั้น คุณมาลีเพลียมากเลยกลางคืนคุณมาลีทำอะไร เดินทำไมเดินเพราะว่าถ้านั่งนะจะเป็นเหมือนพวกเราเมื่อกี้อะ มันก็ใช้กรรมฐานที่หยาบขึ้นไง อย่างยืนเนี่ยกับนั่งเนี่ยอะไรสบายกว่ากันนั่งใช่ไหม กำลังเพลียๆกำลังโทรมๆมานั่งก็ไหลเลย หลับไหลแล้วก็ไหลไปหลับ ไหลไปหลับแล้วก็หลับไหล เนี่ยผมพยายามกระตุ้นแล้วนะก็บอกว่ากระตุ้นพวกคุณได้ช่วงหนึ่ง ดูออกไหมว่าใจเริ่มซึมแล้ว ดูออกไหมใครดูออกว่าใจเริ่มซึมยกมือขึ้นดิ ยกเลยยกเลยกล้าๆหน่อย ไม่ได้แปลกนะไม่จำเป็นต้องตื่นตัวตลอดเวลาเหนื่อยขนาดเนี้ยไม่ซึมนะพวกยูก็ซูเปอร์แมนแล้ว เพราะวันนี้เป็นวันเดินทางมา งั้น ถ้าเกิดปรากฏการณ์อย่างเนี้ย ก็ซึมก็คือรู้ว่าซึมมันก็ใช้ได้เหมือนกัน สังเกตไหมพอรู้ว่าซึม มันเหมือน สว่างขึ้นวิบวับหนึ่งดูออกป่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ หรือว่าถ้ามันซึมทำไงอ่ะ มันก็นะ จากยืนก็ต้องเปลี่ยนเป็นเดินแล้วนึกออกป่ะ ในห้องนี้เดินไม่ได้ดิ ใช่ไหมเดินก็ชนกัน ผมก็เคยฝึกตัวเองนะตอนที่ผมง่วงมากๆเหนื่อยมากๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องเลียนแบบแต่ว่า บางทีงานผมเยอะนะ ผม ยืนผมก็ง่วง ผมเดินผมก็ยังง่วง ผมก็ แต่ว่าสมมุติผม สัญญากับตัวเองไว้ว่าผมจะทำในรูปแบบเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย ผมก็ต้องทำไงง่วงก็ต้องทำ เดินหน้าแล้วหลับผมก็เดินถอยหลัง เดินถอยหลังมันจะตื่นตัวมากขึ้นนะ เพราะว่ามันกลัวล้มไงแล้วมันก็ต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าวิธีนี้มันใช้ได้ระดับไหนก็ใช้ได้จนถึงจุดหนึ่ง คุณก็ เดินถอยหลังก็ไม่ช่วยแล้ว ไม่ช่วยแล้วก็ไปนอนซะ ไม่ได้บอกว่าต้องใช้วิธีนี้หมดนะ แต่จะบอกว่าของฟรีไม่มีเท่านั้นแหละ คือเวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราง่วงอ่ะ มันอดไม่ได้หรอกที่จะคิดอ่ะว่า นอนน้อยเดี๋ยวป่วย นึกออกไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั่นอะไรเงี้ย ถามว่าแนวคิดแบบนี้ถูกไหมมันก็ถูกเหมือนกันนะ แต่ว่ามองอีกมุมนึง คือ ความรักตัวเองของเราหรือว่าขณะใดก็แต่แล้วแต่ที่มันเหนื่อยอ่ะ มันไม่ได้เหนื่อยอย่างเดียวนะลองไปสังเกตดูนะไม่ต้องสังเกตนี้สังเกตนี้ก็ได้มันจะมีกิเลสบางอย่างปรุงขึ้นมาเช่นความขี้เกียจ นึกออกไหมความว่าอะไรกูก็ไม่อยากเอาแล้วเตียงอยู่ที่ไหน เนี่ยคือทุกอย่างปิดหมดแล้วจิตมุ่งไปที่ ความสุขสบายทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้ทันนะเราจะตื่นขึ้นมาอีก อาจจะภาวนาได้อีกชั่วโมง หลังจากนั้น ก็ไม่รู้แล้วเทคนิคใครเทคนิคมันนี่เล่าให้ฟังสนุกสนุกนะ อันไหนลองขยับตัวดิ เนี่ยเห็นไหมหยาบขึ้นกว่ายืนเฉยๆตื่นเปล่า นะสดชื่นมากขึ้นเนี่ย เอาไว้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการช่วยตัวเองนะเวลาที่ มีข้อผูกพันกับตัวเองว่าต้อง1 2 3 4 5แล้วก็ โอ้ยวันนี้ตอนเช้าก็ติดประชุมต้องเตรียมงานต้องนู่นต้องนี่เย็นกว่าจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เจ้านายเรียกด่าอะไรเงี้ย พอกลับมาถึงนะ มันก็อยากจะปิดทุกอย่างแล้วไม่อยากรับรู้อะไรแต่มีข้อผูกพันกับตัวเองว่าต้องมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เทคนิคพวกนี้อาจจะช่วยได้บ้าง พอแล้วมั้ง นะ นึกออกไหมเนี่ยขยับแป๊บเดียวมันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วพอหยุดปุ๊บอ่ะ ดูออกไหมจิตมันไหลไปซึม นะได้เรียนต้องหลายสภาวะแล้ว เพราะฉะนั้น ราตรีสวัสดิ์ <laughs> เท่านี้แหละจริงๆพวกเราไม่ต้องเรียนเยอะนะ คือเรียนเยอะไม่ไหวเราไปดูของตัวเราเองแล้วก็ หลักการนะหิวก็กินง่วงก็นอน ถูกป่ะ นั้น